เดี๋ยวนี่ลังหนึ่ง ลังนี้เดี๋ยวว่าถือดอก สวัสดียามเช้าครับผม เช้านี้ก็ มาหายามหนูคือเก่า หลังจากที่ใส่บังหลวง บ่ติด บังหลวงก็ได้ทิ่มไปแล้ว ใส่ กับเหล็กครับผม กับเหล็กที่ใส่ไว้นั่นแหละใส่หมู่บ้านนี่ บ่ได้ บ่ได้ถ่ายคลิปตอนใส่ครับผม ก็คือใส่ถิ่มไปเลย มื้อนี้สิมา พามายาม ครับ เช้าหลัง ได้ใส่ สิบ สิบห้าสิบหกหลังนี่แหละ ใส่อยู่ซ้ำนี่แหละ บ่ได้ใส่เงียเลย ใส่แบบที่ว่า ให้มันยางเหยียบเอาเองหมด มารีวิวไอ้ กับเหล็กใหม่ หลังจากที่ ทิ่มไปแล้วเลิกใส่ไปแล้ว มัน คาใจอยู่นะ ก็เลยเอาขึ้นมาใส่เบิ่งใหม่ ไปลุ้นนำกันครับผม นี่แหละครับมองใส่ใส่มองเก้านี่แหละ ไม้เด็ดเด็ดนี่แหละ สิมีหนูถือบ่ เออ หนูมันบ่ออกมาอีหลีนะ ก็ถือดอกพี่น้อง มันต้องเฮ็ดใหม่ เดี๋ยวนี่ลังหนึ่ง ลังนี้เดี๋ยวว่าถือดอก สวงหลัง โอ้ถึก ไปเบิ่งไหม ยามไปซี่หลัง เหี่ยวอยู่ ยังกินเหี่ยวอยู่ เดี๋ยวรุ่น ต่อไป ใส่แต่น้ำข่วยมันอย่างเดียวเด้ หลังนึงอยู่นี่ นี่ก็บ่ถึกพี่น้อง หนูมันบ่ออกมา บ่ถือ ลงส่วนลงเงียนแล้วล่ะ ห้อยเขาห้อยเลย เจ้าของไทยนอนนี่เนาะขอดอ้อมป้อมนี่ ถึงใดนอเนาะ เอาลั่นบ่บ่ลั่น มันเกเรอยู่ เออเฮ้ย มันเกเรอยู่พี่น้องเอ้ย ยามไป เอ้ยแปดหลังล่ะ ยังมันถึงหนู หนูเป็นหน้าตาจังไหนนอนหนูนี่นอ มันคือถือยากนอ นี่ก็มิดจัด จัดเลย หลังหนึ่ง หลังนี้ก็มีจัด ในป่า โอ้ย คือมีจัดเถอะเนาะพี่น้องเลย ตะวันก็ขึ้นสวยเลย เหลือว่าหลายดอกเหลืออยู่สี่ห้าหลัง หมดนี่ถ้าบ่ถือก็คือ แล้วเลย บ่ถือดอกพี่น้องเอ้ย บุจีลีอยู่ อืม บ่ถือบ่ถือ นี่ก็บ่ถือ ข้างหลังนี่ก็บ่ถือ เสียงป่าเสียงนี่ ส่วนไว้อย่างดี เออ นี่ก็บ่ถือ เฮ้ย สิได้กินหยังเลยนี่ ใส่หยังก็บ่ถือนะ มันคือเก่าอยู่ไหม เอ้ย เหลือสองหลังพี่น้อง เจ็ดสิบแปดหลัง เหลืออยู่สองหลัง เหี่ยวครับบ่ ใส่บ่วงก็แล้ว ใส่บางหลวงก็แล้ว ใส่ กับเกือกมากาแล้ว หนูหันหลายขวด จักสิเฮ็ดวิธีใด จังสิได้หนู โอ้ หากินบ่หมานแล้วเนี่ย หลังสุดท้ายเนี่ยหลังสุดท้าย บ่ถือคือเก่า โอ้ ลองดูพี่น้อง กับคืนกับเกือกหมานี่ เนี่ยกับเกือกหมา เห็นเขาเจ้า ถ่าย ลงคลิป ถือขนาด แต่ วิถี บ้านนาเอามาใส่ เงี้ยยังกะใส่ ใส่ทุกเงี้ย หนูก็แตกวุ่นวุ่น บ่ถือ บ่มันว่าบ่มีหนูเด้ หนูนี่หลายอีหลี แต่ว่าหังใส่บ่ถือ บ้านอื่นเขาเจ้ามาใส่กลับคือกันครับเขาเจ้ามาใส่ ใส่บ่วง เขาเจ้ามาใส่เทื่อละสองร้อยสามร้อยครับ ก็จักเขาเจ้าได้บ่ได้บ่ได้เบิ่งนำเขาเจ้า แต่เขาเจ้าก็มามาบ่อยเด้ น่าสิได้เขาเจ้าจังมาบ่อย แต่จัง ผมนี่ก็ห้อยมาเที่ยเดียวสองเที่ย บ่ได้ผมก็ยาแล้วเด้ ครับทำนี่แหละครับ การหาอยู่หากิน มันสิ้นแล้วคิดว่า จนมันบ่เข้ากินพุ่นละ หลังจากที่ใส่เงียแล้วมันก็ยังบ่กินเงีย เฮ็ดให้มันย่างผ่านมันก็บ่ผ่าน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนี้นะครับเด้อ โอ้ มันเป็นน้ำข้นนี่แหละครับคนหากินบ่มัน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม